สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยโรคที่ปิดบังเพื่อนๆไม่ให้รู้ เพื่อนเผยเพิ่งรู้ซันนี่ยูโฟนอกจากไทรอยด์แล้ว ยังมีโรคที่ปิดบังอีก นิกยูโฟเผยเพิ่งรู้ซันนี่ยูโฟนอกจากไทรอยด์แล้วยังเป็นโรคอื่นด้วย รับเจอกันครั้งสุดท้ายงานคอนเสิร์ตของคีตาเรคคอร์ดเมื่อ 2 ปี ถือเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิง เมื่อนิกยูโฟอดีตนักร้องบอยแบนด์ดัง โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กถึงอดีตเพื่อนร่วมวง อย่างซันนี่ยูโฟได้จากไปอย่างสงบแล้ว ต่อมานายนิคมพัฒน์อัศวชานนท์หรือนิกยูโฟเพื่อนร่วมวงกล่าวว่า เพื่อนสนิทของซันนี่โทรศัพท์แจ้งว่าซันนี่เสียชีวิตแล้ว รู้สึกตกใจมาก ยังคิดว่าเพื่อนอำเล่น แต่เจ้าตัวยืนยันเป็นเรื่องจริง จึงตัดสินใจรีบโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งการเสียชีวิต ก่อนเดินทางมาดูศพเพื่อน ยอมรับซันนี่เป็นคนใจแข็ง มีปัญหาหรือเจ็บป่วยหนักขนาดไหน ไม่เคยบอกเพื่อนฝูง หรือขอความช่วยเหลือจากใครในวง โดยเจอกันครั้งสุดท้ายในงานคอนเสิร์ตของคีตาเรคคอร์ดเมื่อ 2 ปีที่แล้ว และยังติดต่อกันมาเรื่อยทางไลน์แต่เพิ่งมาขาดการติดต่อแบบสิ้นเชิงเมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้ว ที่ผ่านมาทราบแค่เพียงว่าเพื่อนเป็นไทรอยด์และเพิ่งจะมาทราบเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจากนิติคอนโดว่า นอกจากไทรอยด์แล้วซันนี่เป็นมะเร็งที่ช่วงท้องด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ